สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องบาลากีสองห้าหกห้าทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผม ทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่นะครับ วันนี้ก็ มาพบมาพอกัน อีกเช่นเคยนะครับผมกับ แนวทางของตัวเลขนะครับผม วันนี้กับวันที่สิบสาม นะสิบสี่นะครับวันที่สิบสี่ เดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ก็ นำแนวทางมาฝากมาตอนพี่น้องเก่านะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับโค้งสุดท้ายได้พี่น้อง เป็นแนวทางของรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายนะครับ ของงวดประจำวันที่สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดเดือน มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เอาละพี่น้องก่อนจะเข้าไปแนวทางตัวเลขนะครับก็ ไปเบิ่งสรุปนะครับสรุปของงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับผมไว้เป็นแนวทางของงวด ต่อไปนะครับ แล้วครับพี่น้องก็จะคอยเบิ่งแนวทางตัวเลขของงวดประจำวันที่สิบเจ็ดนี่เนาะก็มาเบิ่งสรุปของงวด วันที่ สองก่อนนะครับผม เรื่องงวดที่ผ่านมาเลขออกนะครับ เลข ออก เลขออกสองศูนย์เก้านะครับ สองตัวล่างก็หาหนึ่งนะครับผม งวดที่ผ่านมานะครับ ก็ปรากฏว่าเลขในตารางนะครับเข้าที่สองเก้านะครับ ในตารางเข้าที่สองเก้านะครับส่วน เลข เด่นเลขวิ่งนะครับตัววิ่งรูดนะครับผมเข้าสองกับเก้านะครับเข้าสองกับเก้าบนนะครับผม เป็นคู่ทางได้นะครับเข้าสองกับเก้าบนนะครับผม อ๋อส่วนในตารางนะครับสองศูนย์เก้านะครับเข้าสามตัวนะครับลืมไปนะครับผม สองศูนย์เก้านะครับเข้า สามตัวนะครับสำหรับในตารางนะครับผม ส่วนตัวเจาะนะครับตัวเจาะ หลุดนะครับตัวเจาะหลุดนะครับผม ลักลอยกับหลุดนะครับ ส่วนสามตัวบนนะครับผมสามตัวบนนี่ ให้ศูนย์หกสองนะครับออกสองศูนย์เก้านะครับกลับหัวนะครับผมเลขหกนะครับนี่เลขหกนี่ครับ จากหกเป็นเลขเก้าก็ได้โต๊ดนะครับ ก็หลุดไปนะครับผมสำหรับตัวเจาะนะครับ เอาเฉพาะ ในตารางนะครับในตารางแล้วก็ ตัวเด่นนะครับ อ่ะก็งวดนี้ก็ไปเบิ่งกันต่อนะครับผม ไปเบิ่งกันต่อนะครับ เอาละครับสำหรับ งวด วันที่สิบเจ็ดนะครับรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายวันที่สิบเจ็ดนะครับก็ มาเบิ่งกันต่อนะครับ อ่ะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์คนละไลค์คนละแชร์นะครับผม เพื่อเปิดการมองเห็นนะครับท่านที่ชอบในทางตัวเลขก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สำหรับ โค้งสุดท้ายวันที่สิบเจ็ดเนี่ยนะครับผมของรัฐบาลไทยนะครับก็ เลขในตารางนะครับศูนย์ หก สี่ สาม เจ็ด สอง เก้านะครับศูนย์ หก สี่ สาม เจ็ด สอง เก้านะครับผม ตัวเน้นนะพี่น้องก็ หก สี่ สาม เจ็ด สอง เก้านะครับนี่คือตัว คิดว่าน่าจะเข้าวินนะครับผมบนล่างนะครับบนล่าง ส่วน เลขเด่นนะครับ เลขเด่นก็คือ เด่นบนล่างนะครับสองกับสามนะครับ สองกับสามเน้นที่สองนะครับ แต่ว่าสามแอดก็คิดว่าน่าจะเป็นบนนะครับสองอาจจะเป็นล่างสามจะเป็นบนนะครับผม เน้น เน้นสองตัวเดียวกันแล้วกันนะครับ ส่วน เลขเจาะนะครับตัวเจาะก็มี บนกันล่างนะครับบนกันล่างในสี่คู่นะครับก็คือศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ แปด สาม เจ็ด สามนะครับ อันนี้คือเลขตัวบนกันล่างนะครับผมเน้นที่ศูนย์ สาม แปด สามแล้วก็เจ็ด สามนะครับ ศูนย์ สี่กับบ่แน่นะครับเด้อพี่น้อง ศูนย์ สี่กับ กันกันไว้นะครับ ส่วน เลขล่างนะครับเลขล่างกันบนนะครับล่างกันบนก็สอง สี่ สอง ห้า สอง เจ็ดนะครับเน้นที่สอง เจ็ดเด้อพี่น้อง มาต่อหลักร้อยครับตามต่อหลักร้อยก็คือเก้า หก หนึ่งนะครับเก้า หก หนึ่งนะครับผมหลักร้อยนะครับเก้า หก หนึ่งนะครับ ส่วนสามตัวนะครับสามตัวมีสามคู่นะครับฝากมาสามคู่ด้วยพี่น้อง ฝากไว้น้ำนะครับเก้า ศูนย์ สาม เก้า แปด สาม เก้า เจ็ด สามนะครับ สำหรับสามตัวนะครับส่วนเลขติดบนก็คือ แปด เจ็ด เก้านะครับผม อันนี้เลขติดบนนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางของรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่สิบเจ็ดนี้นะครับผม ก็ เลขวันคู่นะครับก็อย่าลืมนะครับหกหนึ่งนะครับ ก็กันกันไว้นะครับหกหนึ่งหนึ่งหกนะครับผม เลขวันคู่นะครับ ก็ปีที่แล้วก็ออกหกหนึ่งนะครับ ปีนี้จะมาบอหรือ อาจจะเป็นตัวใกล้เคียงนะครับผม หนึ่งหก อาจจะเป็น หกสองหรือเจ็ดสองก็ได้นะครับ นะก็กันกันไว้ครับผม ก็ เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางของงวด ประจำวันที่สิบเจ็ดนี่นะครับ แคปหน้าจอไว้เลยครับ เอาละครับสำหรับ โค้งสุดท้ายของวันที่สิบเจ็ดนี่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้พี่น้อง ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขมีเขามีหลุดด้วยพี่น้อง ตัวเลขมีเขามีหลุดนะครับ มากระจัดขัดกระพานนะครับผม เฮ็ดขึ้นมาเป็นแนวทางให้กับ พี่น้อง เอฟ ซี และผู้ชมทางช่องนะครับผม สุดท้ายท้ายสุดนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกคนนะครับผมก็ขอให้โชคให้หมานร่ำรวยถูกหวยน้ำกันนะครับขอให้โชคให้หมานกันทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผม อย่าเจ็บอย่าจนอย่าขัดสนมีเงินมีทองใส่ตลอดปีและตลอดไปนะครับเงินไหลกองทองไหลเข่ากระเป๋าตุงตุงทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าก็พอกับ เลขลาวพัฒนานะครับผม ครับลาวพัฒนางวดประจำวันที่สิบห้านะ งวดประจำวันที่สิบห้านะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ